Merry Christmas ปี 2025 นะคะทุกคน หลายๆ คนอาจจะเคยสงสัยนะคะว่า ทำไมผู้ชายไทยโบราณในสมัยโบราณเนี่ยถึงมีภรรยาหลายคนนะคะ นอกจากจะเป็นการแสดงบารมีหรืออำนาจวาสนาแล้วเนี่ย พี่เจยว่า ในสมัยโบราณเนี่ยก็ยังมีเหตุผล แอบแฝงอยู่นะคะ ก็คือพี่เจยคิดไว้แบบนี้นะคะ เป็นการช่วย แบ่งเบาภาระ ของภรรยาเอกนะคะ ไม่ให้มีบุตรหลายคน เพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยเทคโนโลยีการแพทย์ก็ยังไม่เจริญเท่าสมัยนี้นะคะ ยาคุมกำเนิด ก็ยังไม่มี มีก็จะเป็นพวกสมุนไพรโบราณนะอาจจะใช้ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงก็จะต้องรับภาระในการ มีบุตร แล้วก็คลอดบุตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผู้ชายในสมัยโบราณมีภรรยาคนเดียว ภาระของการ มีบุตรแล้วก็คลอดบุตรนะคะ ก็จะตกที่ภรรยาเอกคนเดียว ยิ่งบางคนมีลูกเป็นโหลนะ ก็ บางครั้งเนี่ยการคลอดลูกก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ยายของพี่เจยเนี่ยก็ เคยเสียชีวิตแบบตายทั้งกลมนะคะ ยายของพี่เจยเนี่ยมีลูกเกือบโหลเลยนะคะ แต่ตอนนั้นก็ คน ตอนนั้น ตากับยายเนี่ยเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ เขาก็ยังไม่มีค่านิยมที่มีภรรยาหลายคนนะคะ อาจจะเพราะว่าฐานะยากจนด้วยนะคะ ก็เลยไม่นิยม แต่ว่า ผู้ชายที่เขาเป็นขุนน้ำขุนนางอะไรแบบนี้นะคะ มี การงานที่ดี ในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะสามารถมีภรรยาได้หลายคนนะคะ อันนี้พี่เจยก็คิดว่าเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของภรรยาเอกนะคะ ไม่ให้มีลูกมากจนเกินไป แล้วก็ ไม่ให้เป็นสาเหตุของการคลอดบุตรแล้วเสียชีวิตนะคะ น่าจะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ นอกจากจะได้เปลี่ยนรสชาติการกินแกงนู้นแกงนี้นะคะ ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของภรรยาเอกนั่นเองนะคะ